คุณดูการกระทำของแมวตัวนี้นะคะ เวลามันเจอลูกปิงปอง โอ้โห อุ๊ย มันชักดิ้นชักงอ ใครดูนะคะ อู้บิ๊ก ดูนะคะ
เอาลูกหนึ่งดิ
เคยดูแมวสองตัวนี้นะ จับได้มันจะชักดิ้นชักงอ โห ชักดิ้นชักงอเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเหี้ยอะไรนะคะ แน่
กัดขา
กัดตัวกัดตัวไข่โปกโอ้โหเลียตูดด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โหอะไรอร่อยมาก ลูกปิงปองอะไรอร่อยโอ้โห
ถีบถีบ
ไม่รู้นะคะลูกแล้วมันตูด กูคิดว่ามันต้องคิดว่าหางไอเนี่ยเป็นอันนี้เนี่ยลูกปิงปอง
เอามา
อ้าวกลัวครับกลัวฟุตบอลคลับจะหายไปเอามันจะกัดมือหรือกัดอะไรวะเนี่ย เล่นไปได้ นี่สะบัดลูกสะบัดสะบอม นี่เก่งไหมเล่านี่ เก่งไหมเล่า โอ้ขี้เกียจด้วย นอนเล่นเนี่ย ขี้เกียจ โอ้โหชักชักชักครับชักชักใหญ่เลยไปอีกหนึ่งดอกถีบให้กูอีกหนึ่งดอกเลียใหญ่เลย เดี๋ยวดูตัวนู้นบ้างนะคะมันจะเล่นไหม
พยักหน้าเราลูก
พยักหน้ารับมึงจะเล่นไหม เฮ้ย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 โอ้โห วัวไม่ได้เอาลูกบอลเขากัดมือมึงแล้วครับอย่างนี้ครับโอ้โห มึงทำอะไร